ค่ะก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าลีมีความสนใจเรื่องเกี่ยวกับจิตใต้สำนึกอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เห็น หลักสูตรนี้ลอยขึ้นมาทางฟีดของ Facebook นะคะ แล้วก็เห็นแล้วค่ะว่าเป็นเกี่ยวกับการพัฒนาจิตใต้สำนึก แล้วก็เป็นวิทยากรต้นแบบรุ่นที่สามด้วย แล้วก็เลยมีความสนใจ เห็นรายชื่อของวิทยากรก็สมัครเลยค่ะ ไม่ลังเลเลยค่ะ คือได้ความรู้เยอะมากๆค่ะ ในเรื่องของการทำงานจิตสำนึก แล้วก็จิตใต้สำนึกเนี่ยทำงานยังไง แล้วก็วิธีการในการโปรแกรมสั่งจิตตัวเองแบบที่ถูกต้องอะค่ะ ใครนะคะที่สนใจเกี่ยวกับ จิตใต้สำนึกนะคะ อย่าลังเลที่จะสมัครค่ะ เพราะว่าหลักสูตรนี้ค่ะ จัดเต็มแล้วก็ความรู้แน่นมากๆค่ะ
เอ่อคุณชื่ออัญชิถาสิงห์ศักดาวงศ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อหมวยเล็ก อยากรู้ว่าจิตใต้สำนึกมันเป็นแบบไหนยังไงอะค่ะเลยตัดสินใจมาอย่างเร่งด่วนมาถึงพิษณุโลก ก็ได้ไปพัฒนาตัวเองแล้วก็พัฒนา ลูกน้องที่ทำงานอยู่อะค่ะ ว่าเป็นลักษณะแบบไหนยังไง
ก็คือจะเอาไปปรับใช้
ใช่เกี่ยวกับงานสิ่งพิมพ์อะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าใครอยากรู้ว่าจิตใต้สำนึกคืออะไรเป็นแบบไหนยังไงก็เข้ามาศึกษาได้ค่ะ ว่าถ้ามาเรียนรู้จริงๆ มันก็จะสัมผัสได้ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีอะค่ะ คนเรามันต้องเข้ามาศึกษาก่อนถึงจะได้รู้ว่ามันใช่หรือไม่ใช่
จินนะคะธัญพรจุลภักดีค่ะ สิ่งแรกที่ตัดสินใจค่ะ ต้องการที่จะพัฒนาตัวเอง แล้วก็จะนำสิ่งที่ตัวเองมาเรียนรู้ในครั้งนี้ค่ะนำไปส่งต่อให้กับคนอื่นอีกค่ะ ให้เขาได้เรียนรู้ว่าจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกแตกต่างกันอย่างไร เพื่อที่จะพัฒนาเพื่อที่จะให้ตัวเราใช้ชีวิตในประจำวันได้แบบอย่างมีความสุขอะค่ะสองวันที่ผ่านมาเป็นสิ่งที่ตอบได้ตรงจุดมากเลยค่ะว่าเราจะได้นำไปพัฒนาตัวเอง แล้วก็ได้ความรู้ไปเยอะมาก มันกลับกลายเป็นว่าสิ่งที่เราอยากรู้ สิ่งที่เราอยากสำเร็จ มันก็อยู่ในในคอร์สเรียนนี้หมดเลยค่ะ แล้วก็ได้นำไปพัฒนาตัวเองและส่งต่อผู้อื่น อยากบอกเลยว่า ตัดสินใจเลยค่ะ ถ้าเราแค่คิดแต่เราไม่ลงมือทำเราก็จะไม่เจอความสำเร็จ แต่เมื่อเราคิดแล้วเราลงมือทำความสำเร็จของเราอยู่แค่เอื้อมค่ะ แล้วก็เราก็จะสำเร็จในเร็ววันค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนกนะคะสิริมาเสนาลักษ์ค่ะ ปัจจุบันเป็นครูสอนโยคะค่ะ ก็ต้องการเพิ่มทักษะในเรื่องของการเป็นวิทยากรค่ะ แล้วก็มีความสนใจในเรื่องของพลังงานจิตใต้สำนึก ประกอบกับหัวข้อในวันนี้คือหัวข้อวิทยากรจิตใต้สำนึกทำให้มีความสนใจมากค่ะ ต้องบอกว่าหลักสูตรนี้เนี่ยได้เกินความคาดหวังจริงๆค่ะ สิ่งที่ได้จะมีอยู่สามข้อนะคะ ข้อแรกเนี่ยทำให้เราได้เข้าใจคำว่าพลังงานใต้จิตสำนึกมากขึ้น ทำให้เรารู้สึกว่าเรารักตัวเองมากขึ้น แล้วก็ขอบคุณตัวเองมากขึ้นค่ะ ในส่วนที่สองนะคะ ในเรื่องของการเป็นวิทยากร เราได้เพิ่มทักษะแล้วก็เทคนิคของการเป็นวิทยากรภาพเพิ่มมากขึ้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ เป็นการสร้างแบรนด์ให้กับตัวเองค่ะ ท่านใดที่อยากเป็นวิทยากรนะคะ และยังหาความเป็นตัวตนไม่เจอ และยังไม่รู้ว่าจะสร้างแบรนด์ตัวเองเป็นแบบไหนนะคะ หลักสูตรนี้ตอบโจทย์ท่านได้ค่ะ